หอมขนาดเนี้ยกินขนมไทยไม่กลัวอ้วนหรออะไรอย่างเงี้ยแต่แห้งๆเนี่ยฉันชอบแต่ว่าจิ้มน้ำตาลทุกคนทองหยิบทองหยอดฝอยทองมันต่างกันยังไงวะทองหยอดทอง หวานแบบเออหวานมากน้ำหนักเหลือสามสิบสี่ไปหาหมอหมอเขาก็ด้วยความว่าสนิทกันอะหมอเขาจะพูดติดตลกก็ถ้าวูบไม่ต้องส่งนะโรงพยาบาลไปเมนเลย อ๋อ เหม็นบูดเหม็นบูดมาแต่ไกลเลยไม่ไหวโอ๊ย อ่ะเปิดรายการแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการแป้งชมแป้งชิม อี พี ที่สี่แล้วนะคะ วันนี้จะมากินอาหารไทย ไม่ใช่อาหารไทยมันคือขนมไทยเว้ย เราจะมากินขนมไทยกันจ้า ทุกๆคนก็จะคงคิดว่าแบบว่าหอมขนาดนี้กินขนมไทยไม่กลัวอ้วนหรออะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆ คือจะบอกว่าแป้งเป็นคนไม่กินหวานเลย หลายๆคนอะ
Direct ไอ จี มาถามชอบทัก Facebook มาถามว่าแป้งเนี่ยมีวิธีลดน้ำหนักยังไง ไม่เห็นออกกำลังกายวะ ไม่เห็นกินอาหารเสริมลดน้ำหนักทำไมถึงผอมอะไรเงี้ย
ก็คือตัวแป้งเองอะแป้งเป็นคนที่หนึ่งแป้งไม่กินน้ำตาลแต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยชีวิตนี้คือไม่แตะมันกินได้สมมุติถ้าคนกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแป้งกินแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเองอะมีพลังงานให้แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่เพลียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สองก็คือก็จะไม่ค่อยกินอะไรที่เป็นแป้งซะส่วนใหญ่หรือของทอดอะไรอย่างเงี้ยช็อกโกแลตลูกอมเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกินเพราะรู้สึกว่าตัวเองกินของหวานแล้วมันแสบคอโอเคเรามาเริ่มอย่างแรกเมื่อกี้เราเปิดมาเยอะแล้วอย่างแรกก็คือทุกคนน่าจะรู้แต่แห้งๆเนี่ยฉันชอบแต่ว่าจิ้มน้ำตาลทุกคนถั่วแปบเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าแต่ละภาคเขาเรียกว่าอะไรแต่แต่บ้านกูเรียกถั่วแปบก็ใครเรียกอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะอย่างถั่วแปบเนี่ยเขาก็จะใช้แป้งห่อกับถั่วเหลืองแล้วก็คลุกมะพร้าวส่วนน้ำตาลอ่ะบางร้านเขาจะเป็นน้ำตาลเพียวๆเลยบางร้านเขาจะใส่งาดำงาขาวด้วยจริงๆกูคนชอบกินมากเลยนะ ก็แบบ หวานแบบเหมือนโดนแกงอ่ะ อี พี ที่แล้วก็เผ็ดแต่ อี พี นี้ก็หวานหวานไม่เหลืออะไรนะเปรี้ยวไงของเปรี้ยวที่เป็นของดองดองดองเจอกันเอาจริงๆถั่วแปบอะหาร้านอร่อยอร่อยยากนะบางร้านอะแป้งหนาป้าแต่ถั่วข้างในนิดเดียวมันเป็นรูปร่างเหมือนกันอะแต่แต่ละร้านมันทำไม่เหมือนกันเว้ยซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หวานไหม ต่อไปเอา หวานกูจะกินยังไงให้มันครบวะเนี่ยทองหยิบทองหยอดฝอยทองลูกชุบตัวแป้งแป้งชอบกินทองหยอดที่สุดรองลงมาก็จะเป็นฝอยทองตอนเด็กๆเราก็ไม่เข้าใจเว้ยว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองมันต่างกันยังไงวะ
ฝอยทองเนี่ยเป็นเส้นๆมาใช่ปะอีทองหยอดก็หยอดลงไปเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ปะอีนี่ก็จะเป็นแผ่นไม่ห่อลงไปในถ้วย
ก็เลยงงว่าน้ำมันก็น้ำอันเดียวกันตัวไอ้ที่ทำอ่ะแป้งไข่แดงก็อันเดียวกันมันจะต่างกันเหรอวะรสชาติหรือว่าจริงๆแล้วมันต่างวะเนี่ยกินแล้วต้องมีคำถามเข้าใจปะแต่ก่อนตอนเด็กๆฉันกินแล้วฉันจะชอบมีคำถามพ่อแม่ก็เลยบอกว่ากินไปเถอะอย่าถามเออแต่จริงๆแป้งก็อยากรู้นะว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยมันต่างกันยังไงถ้าไม่อย่ากวนตีนโดยการที่แบบเป็นรูปร่างต่างกันไม่เอาอันนั้นกูรู้มองตาเปล่ากูเห็นคนลองคอมเมนต์มาได้ปะกูงงจริงๆอ่ะเรามากินก่อนโอ้ย ฉัน love อะ ทองหยอดฟอง หวานแบบเออหวานมากขนมไทยนี่มันอิ่มเร็วเนอะต่อไปเป็นลูกชุบอย่างลูกชุบเดี๋ยวนี้เขาจะแบบคนเขาคิดดีทรงดีไซน์กันได้เก่งมากนะเป็นรูปเป็นร่างแบบน่ารักมากๆแบบที่เป็นข้าวน้ำพริกปลาทูแต่คือแบบมองเหมือนวุ้นเนอะแต่จริงๆคือกัดข้างในมันก็เป็นลูกชุบอย่างเงี้ย ที่ไม่ชอบอ่ะมันจะมีปมเว้ย
คือตอนเด็กๆอ่ะเราไปบ้านยายแม่ แล้วแบบว่าเด็กหลายๆคนอ่ะจะแบบฟันผุแม่เขาก็จะเรียกแบบแมงกินฟันแมงกินฟันแมงกินฟัน อะไรคือแมงกินฟันวะ มันเป็นแมลงมาเจาะปากเราเจาะฟันเราหรือเปล่าวะ
เรากลัวแม่เราก็บอกว่าเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยกินของหวานเยอะกินช็อกโกแลตกินลูกอมแล้วไม่บ้วนปากไม่แปรงฟันเราก็ได้ทำรู้สึกว่าที่ไม่กินก็ได้เอาจริงด้วยความว่าขนมไทยอ่ะแป้งจะมีร้านที่แบบเป็น signature แบบกินอยู่ร้านเดียวก็คือเก้าพี่น้องก็จะกินอยู่เจ้าเดียวที่ชอบที่สุดในบรรดาเก้าพี่น้องจะชอบไอ้เนี่ยขนมชั้นนะที่เป็นรูปกุหลาบที่ทุกคนเห็นนะอาจจะเป็นแบบกุหลาบที่มาจากแม่พิมพ์แต่ร้านเนี้ยไม่เขาจะทำมาเป็นแผ่นก่อนแล้วเขาค่อยๆพับม้วนม้วนม้วนให้เป็นรูปกุหลาบแล้วมันไม่ค่อยหวานมันอร่อยมันหอมมาก คือไม่ได้ดัดจริตกูไม่รู้ว่าแต่ละคนอะรับความหวานเท่ากันไหมเหตุผลที่ตัวแป้งเองอะแป้งไม่ชอบหวานๆคือกูกินปั๊บมันจะแบบหึมแล้วมันจะแบบแสบคออะเข้าใจปะอ่ะเดี๋ยวลองถามคนชอบกินหวานคอลายอีบอลเนี่ยชอบกินหวานที่รักแสบคอไหมกินกินอ่ะมึงมานี่มึงมานี่เนี่ย
คำเดียวไม่แสบ
ใช่หรอแสดงว่าคนเรามันรับคือมันคือความไม่ชอบหรือว่ารับรู้ไม่เท่ากันวะเออมันจะมีกรณีหนึ่งที่แป้งจะเล่าเรื่องไอ้เรื่องน้ำตาลเนี่ยแหละมันเกิดจากแป้งละรอบหนึ่งคือก่อนหน้านี้ตอนที่แป้งเป็นสตรีมเมอร์ใหม่ๆน้ำหนักเหลือสามสิบสี่ไปหาหมอเพราะว่ามันเดินไม่ไหวแล้วมันวูบมันจะเป็นลมตลอดเวลาหมอเขาก็เจาะเลือดมาเว้ยพอเจาะขึ้นมาปั๊บเขาบอกว่ามันไม่มีน้ำตาลในเลือดเลยอะหมอเขาก็ด้วยความว่าสนิทกันอะหมอเขาจะพูดติดตลกเนี่ยต่อไปอะหนูยังไม่ยอมกินของหวานหรือกินน้ำตาลให้มันมากกว่านี้ก็ถ้าวูบไม่ต้องส่งมานะโรงพยาบาลไปเมนเลยแค่แดกน้ำตาลมันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่จริงๆถ้าไปค้นหาจริงๆอะเรื่องน้ำตาลในเลือดอะมันสำคัญเพราะมันอาจจะทำให้เราแบบเราช็อกเราอะไรได้เหมือนกันแต่คือน้อยไปมันก็ไม่ดีมากไปมันก็ไม่ดีก็แนะนำว่ากินให้มันพอดีดีกว่าเนี่ยพูดแค่เนี้ยคือกินครึ่งเดียวกูเมาไปนู่นแล้วนู่นน่ะไปแล้วนู่นโรคองโรคอ้วนตายหาเรากินแห้งเยอะแล้วเรากินน้ำมันดีกว่าจริงๆขนมหวานที่เป็นน้ำน้ำมันมีอะไรบ้างนะ
ฟักทองแกงบวชกล้วยบวชชีบัวลอยคองแคง
ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเอางี้ดีกว่ารู้ว่ามีอะไรที่แป้งไม่ได้พูดพิมพ์มาอ่ะต่อไปเด้อต่อไปเออน้ำจะหกปะเนี่ย อ๋อโอเคดอทช่องแตงไทยแตงไทยแตงไทยอ่ะลองชิมก่อน อืมไม่หวานเพราะอะไรรู้ไหมทีมงานบอกว่าโอเคนัดบ่ายโมงมาบ่ายสี่น้ำแข็งละลายหมดแล้วก็เลยไม่หวานโอ้ยคือว่าถึงทีมงานรู้ใจวะ ไม่ได้ดัดจริตนะว่าแบบอ๋อมึงอยู่หน้ากล้องแล้วมึงกินหวานมึงทำแล้วมึงหันไปหายีน่าเนี่ยอยู่กับกูมาสองปีทุกครั้งที่กูกินหวานก็น่าอย่างเงี้ยจริงๆอะกูเป็นคนชอบดมกูจะชอบดมก่อนว่าแบบ ขนมไทยอะเขาจะมีเหมือน signature เขาจะใช้แบบกลิ่นอะมันจะมีกลิ่นของเขาและเราต้องมาดมกลิ่นถ้วยนี้อ๋อ โชยมาเลยทำไมเล่นใหญ่แต่ว่าถ้วยสุดท้ายเนี่ย อ๋อ เหม็นบูดเหม็นบูดมาแต่ไกลเลยไม่ไหวโอ๊ย ทุกคนเห็นไหมคะเมื่อกี้อะไรกระเซ็นกะทิทุกคนลองเดาสิว่าเหม็นบูดคืออะไรอ่ะเรามาดูอันนี้ดีกว่าเหม็นบูดแบบนี้ทานได้ไหมนะทานได้ไหมโหซีดมาเลยนั่นคือสลิมโหเล่นใหญ่มากเลยถ้วยสุดท้ายเพราะน้องเหม็นบูดน้องเหม็นบูดน้องสลิ่มนั่นเองทุกคนทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้ว่าน้องสลิ่มมันเป็นยังไง เปิดทีวี อะไรที่มันกินยากกูจะไม่กินเคยไปที่แบบตามงานอะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นแบบช้อนพลาสติกอันเล็กๆอ่ะเคยเห็นใช่ปะกินยังไงอ่ะเนี่ยอะสมมติไม่มันไม่มีส้อมแน่นอนอ่ะถ้าไปกินอ่ะเนี่ยอะอะอะเนี่ยอะกูถามหน่อยกินยังไงถ้าพอมันกระเด็นปั๊บมันจะเหนียวติดเสื้อน้องไม่น่าทานแล้วน้องไม่น่ารักเข้าใจปะก็สลิ่มเนี่ยทุกคนถ้าทุกคนยังแบบไม่รู้จักคิดว่าเฮ้ยสลิ่มมันคืออะขนมไทยเหรอวะหรือว่าเป็นแบบสีเสื้ออะไรเงี้ยจริงๆแล้วน้องสลิ่มเนี่ย ซาเนี่ยกับสลิ่มเนี่ยมันเขียนไม่เหมือนกันนี่คือชื่อขนมไทยอันนี้คือชื่อ นั่นแหละนะคะก็คือซาลิมกับสลิมแล้วสลิมมันคืออะไรอันนี้แป้งจะแบบเอาแบบสรุปเป็นคำพูดของแป้งเลยนะซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประมาณนี้เนาะก็จะเกิดการที่เขาเรียกปฏิวัติที่จาก ขับไล่คุณโทนี่ป่ะแล้วตอนนั้นก็จะแบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือจะมีสีเหลืองและสีแดงเวลาเรารู้นี่เราก็จะว่าโอเคเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยไม่ถูกกันฝั่งนี้อยากขับไล่ฝั่งนี้อยากให้อยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะปกป้องในสิ่งที่เขารักกันอะไรอย่างนี้แล้วเกิดเรื่องคำว่าสลิ่มมาได้ไงพอในมุมมองของคนที่เสพข่าวอย่างเราเนี่ยเราก็จะเห็นสองเสื้ออ่ะแน่นอนว่าเนี่ยไอเนี่ยสองเสื้อเนี้ยมันไม่ชอบกันแน่นอนแต่มันจะมีสีเสื้อแปลกๆมาเช่นแบบ
สีชมพูสีขาวสีฟ้าสีเขียว
แล้วก็จะแบบบอกตัวเองว่าฉันเนี่ยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่มันก็สีเหลืองไม่ใช่หรอแล้วทำไมบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่สีเหลืองแต่ฉันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือจริงๆไอ้เสื้อหลากสีที่แป้งพูดมาก่อนหน้านี้มันคือพวกเดียวกันเว้ยกับฝั่งสีเสื้อเหลืองอะแต่ก็คือน้องแอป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 อ๋อ no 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 ฉันเป็นอีกพวกหนึ่งแต่จริงๆคือหล่อนอะพวกเดียวกันมันก็เลยทำให้คนอะเรียกว่าสลิมสลิมอะสลิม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 เพราะอะไรก็คือหลากสีเหมือนตัวสลิมขนมสลิมอะหลายๆคนก็ ยังไม่เข้าใจคำว่าสลิ่มเนี่ยวันนี้แป้งก็เลยยกตัวอย่างเรื่องเรื่องนี้มาพูดอธิบายให้เข้าใจถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ถ้าอยากรู้ว่าตัวเราเนี่ยอยู่ฝั่งไหนย้อนกลับไปดูคลิปกุ้งได้นะคะว่าตัวแป้งเองแป้งอยู่ฝั่งไหนนะคะเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าที่แป้งยกประเด็นเรื่องสลิ่มมาเนี่ยก็คือแป้งอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตอนนี้มันก็จะมีอยู่สองฝั่งเนอะจริงๆแล้วอย่างเรื่อง call out อะทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับให้เขาออกมา call out เพราะว่าคนที่เขาไม่ออกมา call out ก็คือเขาไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับเราฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปต่อว่าหรือไปอะไรไปบังคับให้เขาออกมา call out เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคนละฝั่งกับเราฉะนั้นเราควรให้ค่ากับคนที่เขาออกมา call out ควรสนับสนุนเขาไปดีกว่าและก่อนจากกันฉันมีอะไรเด็ดๆมาบอกทุกคนรู้จักลูกชุบไหมคะ No no ไม่ใช่ลูกชุบในอาหารไทยมันมีศัพท์ทางการเมืองไว้แก่เรื่องลูกชุบฉันก็เพิ่งรู้สมมุติเหตุการณ์ว่าลูกชุบเนี่ยสมมุติฉันอยู่ฝั่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ฉันอยากกลับตัวกลับใจฉัน get ละโอเค number one ฉันก็เลยย้ายฝั่งมาอยู่ประชาธิปไตยเราเหมือนแบบลูกชุบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราชุบตัวเรามาอยู่นี่แล้วเราชุบตัวเราแบบเออแอปแอปเนี่ยอีเนี่ยลูกชุบอย่างเงี้ยก็มีสลิ่มลูกชุบต่อไปจะมีอะไรจะมาอัปเดตกันเด้อคลิปนี้นะคะถึงแม้ว่าจะแบบเรากินขนมไทยแล้วจะมีเรื่องการเมืองมาแบบเสริมบ้างแทรกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าแบบจริงๆแล้วในใจอะคืออยากด่ามากกว่านี้ด่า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 แต่แบบทุกคนเข้าใจ feel ปะคือด่ามาตลอดด่ายังไงก็ไม่ออกด่าจนไม่รู้จะด่าอะไรแล้วจนแบบไม่พูดดีกว่าไม่ไหวแล้วไม่พูดดีกว่าวันนี้นะคะหากผิดพลาดประการใดนะคะแป้งพูดผิดหรือพูดไม่ถูกใจใครอะไรเอ่ยยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่ อี พี หน้าแน่นอนว่าเราจะไม่นั่งกันอยู่ในสตูอย่างนี้แล้วเราจะออกไปข้างนอกนะคะแต่เราจะไปกินอะไรอาหารอะไรชาติไหนอะไรยังไงไปกับใครที่ไหนก็รอติดตามกันได้นะคะใน อี พี หน้าคือ อี พี ที่ห้านั่นเองในวันนี้แป้งก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบายแป้งชมแป้งชิมแป้งชมแป้งชิม แป้งชมแป้งชิมแป้งชมแป้งชิม